ถ่ายถ่าย ของขวัญผอให้กับคณะครู หลังจากฉลอง
แต่ว่าเหล้าเนี่ยล็อกนะเนี่ยเหล้าเนี่ย
เราล็อกเลยนะครูครูครูออสครูอิงเนี่ย
ไอเชฟได้ชาเขียวหรอ
น่าจะมีอะไรเออ
ไม่ได้ล็อก
นี่อู้อ่ะ
เออใครจะมาล็อกได้
อู้
ไอเชฟไอเชฟได้ชาเขียวอ่ะ
เออ
ของขวัญมันก็ตามหาเจ้าของ
เออ
แกะสวย
แต่ละคนได้อะไรเออ
เอาโบไว้เอาโบไว้
เอาโบเก็บไว้
โอ้ฟองฟองไม่ตื่นเลยนะฟองเออฟองไม่ตื่นเลย
ก่อนผ้าห่ม
โอ้ไอเต้ตุ๊กตาโอ้
ไอเซฟได้สีนี่
โอ้
เซฟมันเป็นผ้าห่ม
เฮ้ยใช่ดิเซฟ
เป็นผ้าห่มไอเซฟได้เลย
โอ้ นี่
ตุ๊กตาใช่ไหมได้สีชมพู
เออ โอ้เออ
ไม่ล็อกเลย
ล็อกหรือเปล่าเนาะเออ
ไม่ได้ล็อกเราลุ้นกัน
<laughs>
ลุ้นกันผู้หญิงจนพี่จะแตก
เฮ้สีเขียว
โอ้
คุณน้องคุณน้อง เค้กไม่ให้เค้กมาไง เค้กเป็นอะไร เป็นอะไร ผ้าห่มผ้าห่ม
โอ้ยหนาวจังเลย
ต้องต้องถามว่าใครคนไปซื้อมาเออ ต้องถามคนไปซื้อมาเออ
โอ้ยได้ล็อกฉลาก
เออเออ ดูดูอ่ะหง ล็อกหรือเปล่า ฮะ ฮะเออแหละ ไหนปลาได้อะไรกูอาทำไม
ไม่ได้เล่า
เออดูเอาเปลี่ยนกูใหญ่ก็ได้แต่กูใหญ่ใช้อันนี้เป็นดอกเออ
ใช่ไหม เอาไปเปลี่ยนกับครูใหญ่ไหมแต่ครูใหญ่ใช้นี่ไม่เป็นหรอก
เออ เอออ่ะเปิดเลย
ไม่เอามาจับต่อพรุ่งนี้นะเดี๋ยว
สุขสันต์วันปีใหม่สายโทหนึ่งเออ เดี๋ยวก็แยกย้ายกันแล้ววันนี้สุขสันต์ปีใหม่เออ
ได้แล้วป้าผ่านมาคนหนึ่งได้หมาคนหนึ่งได้หมาไหมแถมน้ำแดงให้
เอาไปเลยเอาเอา เอานี่ไปใส่
คนไม่กินน้ำอัดลมหรอ อ๋อคุณออนก็ได้ปิ้งย่างใช่ไหม ใช่